3 วิธีในการที่จะสร้างให้นักกีฬามีกำลังใจ มีพลังใจได้ด้วยตัวเอง มี will power ดังนั้นวันนี้เราต้องมาเช็คก่อนในพื้นที่ทั้งความคิดพื้นที่ทั้งความรู้สึก และพื้นที่ที่เรากำลัง ยืนอยู่นั่งอยู่หรือทำกิจกรรมอะไรอยู่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เราอยู่แล้วสบายใจไหมว่าง มีรู้สึกแบบอยากจะมีรอยยิ้มมีความสุขหรือเปล่า ดังนั้นเราดูว่าเทคนิคแรกหรือวิธีแรก คุณจะต้องทำพื้นที่สมองของคุณให้รู้สึกโล่ง เมื่อคุณรู้สึกโล่งคือมันจะไม่มีความคิดที่เป็นขยะ มันจะไม่มีพื้นที่เหลือสำหรับสิ่งที่มันแย่ๆ เราสามารถเลือกที่จะคิด เลือกที่จะเสพ เลือกที่จะทำให้พื้นที่นั้นเต็มไปด้วยความสุข สิ่งที่เป็นพลังใจกำลังใจ มันก็จะมาขึ้นอยู่กับว่าวันนี้เราเลือกที่จะโฟกัสสิ่งไหน เราเลือกที่จะ ลุยเรื่องอะไร เราทุกคนมีสิทธิ์เลือก ยกสิ่งที่มันไม่สำคัญออกจากพื้นที่สมอง เพื่อไม่ให้สมองของเรารก เพื่อไม่ให้พื้นที่ของความรู้สึกเรารู้สึกไม่สบายใจทำได้ไหมทำได้ลุยต่อไป อันที่สองคือ อยากมีพลังใจเราจะต้องรู้จักรีชาร์จเหมือน เราร่างกายของคนเราก็เหมือนกับโทรศัพท์ เวลาแบตหมดใช่ไหมคะเราก็จะชาร์จแบตแล้วมันก็สามารถที่จะกลับมาใช้ได้แบบ 100% เหมือนเดิม ดังนั้นร่างกายของเราเมื่อเรารู้สึกหมดพลังใจ รู้สึกท้อเราจะรู้สึกห่อเหี่ยว ดังนั้นวิธีการสำคัญคือชาร์จแบตตัวเองค่ะด้วยการพักผ่อนเลือกพื้นที่ที่เราอยู่และสบายใจ เลือกพื้นที่ที่มีคนที่เราคุยด้วยแล้วเราสบายใจ เพื่ออะไรเพื่อให้หัวของเราโล่งพื้นที่ของเราทั้งความคิดและความรู้สึกมันก็โล่งเราก็จะรู้สึกโล่งและมีพลังนี่คือความเจ๋งของการที่จะสร้าง will power หรือพลังใจด้วยตัวเอง สิ่งง่ายๆเหล่านี้นี่เองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนั่งสมาธิออกกำลังกายทำได้หมดนะ ทุกคนทำได้เพราะเราเป็นนักกีฬาใช่ปะเราก็ออกกำลังกายอยู่แล้ว สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องง่าย ๆ แต่เรื่องง่าย ๆ จะง่ายยิ่งกว่านั้นคือลงมือทำทันที ข้อที่ 3 ความลับเลยคือว่าทำยังไงให้มีพื้นที่ว่างทำไงให้สมองโล่งคือ วิธีนี้ใครๆก็ชอบคือการนอนนอนพักผ่อนให้เพียงพอ นักกีฬาใช้ร่างกายเยอะใช้พลังใจเยอะคือคุณจะต้องมีความแข็งแกร่งด้านร่างกายและจิตใจไปพร้อม ๆ กัน วันนี้ถ้าคุณขาดการพักผ่อนที่เพียงพอ สิ่งที่มันจะทำให้พลังของคุณหดและหมดไปแน่นอน วันนี้ถามตัวเองซิว่าซ้อมเพียงพอ พักผ่อนเพียงพอหรือยังและสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คุณมีกำลังใจ มีพลังใจที่จะเป็นนักกีฬา และคุณจะมีความสุขบนเส้นทางของการเป็นนักกีฬานี่คือความเจ๋ง 3 สิ่งง่าย ๆ ก็อยากจะชวนเพื่อนทุกคน นักกีฬาทุกคน และพ่อแม่ทุกคนของนักกีฬาทุกคน ลองนำ3เทคนิคนี้ไปใช้ทำยังไงให้สมองเราว่างนะคะ เคลียร์ให้ได้ ใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ที่ YouTube Channel drvow Sports Expert แล้วพบสาระดีๆกันใหม่ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ